นะครับสวัสดีครับจ๋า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 
อ่าเมื่อกี้เพื่อนๆมาแสดงความยินดี
จ๋าครับผมก็นี่ครับเมื่อกี้เพื่อนๆมา <laughs> ยินดีครับก็เอ่อดีใจครับผมก็มีเพื่อนๆที่แบบสนิทสนิทกันนะครับก็มามาร่วมแสดงความยินดีครับ
เสียงกรี๊ดยังเหมือนเดิม
อ่า <laughs> เหมือนเดิมครับก็ดีครับก็ยังมีแบบเขาเรียกว่าเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรก็ <laughs> ใช่ครับก็ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาวันนี้นะครับผม
หนังเรื่องแรกถึงเอ้ยไม่ใช่หนังใกล้เข้าแล้วตื่นเต้นไหม
หนังใกล้เข้าแล้วก็ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นจริงๆครับเพราะว่ายังไม่ได้ดูเหมือนกันก็เป็นการดูรอบแรกของตัวเองเหมือนกันครับผมก็จากที่ตัวเองไปเล่นมาก็อยากรู้เหมือนกันว่าภาพที่เขาตัดต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็เวลาตัดต่อมามันอาจจะเป็นแบบอีก feel หนึ่งเลยก็ได้เพราะว่าตอนที่เราไปถ่ายมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไล่ซีนอะเนาะพอมาเรียงซีนแล้วก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าเป็นยังไง
ช่วงนี้งานเยอะไหม
งานเยอะไหมก็เยอะพอประมาณนะครับก็อย่างนี้ก็เพิ่งกลับมาจากจีนนะครับผมก็ไปไปเล่น fan fest เอ้ยไปเล่น music fest ที่จีนมาครับแล้วก็กลับมาก็มาถ่ายซีรีส์ต่อเลยสองวันแล้วก็วันนี้วันที่สามก็ไปโปรโมทหนังแล้วก็เขาเรียกว่าโปรโมทหนังแล้วก็เนี่ยมามางานตอนเย็นเนี่ยครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีไปงานของทางหนังอีกครับผม
ที่จีนเป็นไงบ้างแฟนคลับ
ที่จีนเป็นไงบ้างเขาก็อบอุ่นดีครับผมก็ก็มารับที่สนามบินด้วยแล้วก็ไปที่งานก็แบบมาดูกันเยอะเลยครับผมก็ถึงจะแบบไปที่กุ้ยหลินครับผมครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเอ่อนั่งรถนานหน่อยแต่ก็โอเคเลยแต่ทุกคนก็แบบมามาดูกันเยอะอยู่เหมือนกันครับอืม
Make money น่าดูช่วงนี้
จ๋า
Make money น่าดูเลย
ไม่มันนี่ไหมก็เออจริงๆตัวเงินก็ <laughs> ไม่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่คือไม่ค่อยได้ดูครับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ทำงานก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอืม
ตอนนี้ก็คือยังเก็บตังค์สร้างบ้านอยู่
ใช่ครับเก็บตังค์สร้างบ้านอยู่ครับผมหาเงินทำบ้านครับผมใครมีอะไรก็มาจ้างได้นะครับผม
จริงๆทำไมมันยังไม่แบบทำสักที
อ๋อจริงๆติดปัญหาที่ว่าเออเคยเคยคุยกับเออเขาเรียกว่าคนออกแบบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบเหมือนคุยกันแล้วยังคิดยังแบบยังไม่ลงตัวกันอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งยุ่งอยู่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออขอพักไว้ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยครับอืม
จะพักถึงเมื่อไหร่
พักหนึ่งเมื่อไหร่จริงๆอยากรีบทำเหมือนกันครับแต่ว่าก็แบบ feel เหมือนแบบเออพอยุ่งยุ่งแล้วก็คือเหมือนหมดไฟแล้วอะมัน <laughs> ตอนแรกแบบอุ้ยอยากทำอยากทำแต่พอแบบพอคุยนู่นคุยนี่เริ่มไม่ลงตัวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้มันแบบ อ่าเขาเรียกว่าเอ่อฟ้าฝนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมุมก่อนอะไรเงี้ย
กังวลอะไรไหมคะเวลาคุยกับช่างคือแบบกลัว
<laughs> อะไรนะครับ
กลัวแบบช่างแบบ
อ๋อกลัวไหมจริงๆไม่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรครับก็มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แบบเขาเรียกว่าเอ่อมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแล้วก็อืมเราก็ได้ยินมาบ่อยๆเนาะว่าคนนู้นโดนอย่างนี้คนนั้นโดนอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับก็มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับผมรู้สึกว่ามันก็หาวิธีรับมือดีกว่าว่าแบบเออเราจะแบบมีวิธียังไงจะคุยกับเขายังไงแบบตกลงกันยังไงว่าแบบเออจะให้ save ตัวเราด้วยแล้วก็ทำให้เขาสบายใจในการทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็หวังว่าแบบจะโชคดีแบบเจอแบบที่แบบคุยทีเดียวจบเลยไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้ เราแบบเบรกการทำไว้ใช่ไหม
เรื่องนี้อะครับก็จริงๆก็ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าอืมถ้ามันยังแบบไม่ได้พร้อมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เดี๋ยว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 ค่อยดูก็ได้จริงๆคือมันออกแบบมันออกแบบทิ้งไว้ได้ครับเพราะว่าค่าออกแบบก็ไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆแผนที่จะย้ายเข้าไปอยู่ที่จะไปอยู่
เหรอฮะอ่าจริงๆก็ผมอะมองว่าแบบไม่อยากเกินสามปีอะตอนแรกคือแบบรีบจะออกแบบไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะแบบออกแบบออกแบบ ออกแบบ ไอจะออกแบบบ้านไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแต่ว่าพอแบบมันมันสะดุดตั้งแต่แต่คนออกแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยพอสะดุดปุ๊บรู้สึกว่าแบบเริ่มหมดไฟก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนก็เพราะเดี๋ยวต้องแบบไปติดต่อคนออกแบบคนใหม่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับอืม
ตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างขนาดไหน
อะไรนะ
เป็นรูปเป็นร่างขนาดไหน
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือแบบกลับไปเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับเพราะว่าตอนแรกคุยกับเขาคุยไปเรื่อยๆปุ๊บอ่ะพอถึงวิดีลงานจริงๆก็แบบอ่ะเริ่มเจอปัญหาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบยังไม่ว่างมาเคลียร์แต่ว่ามามาแบบคุยกับเขามากมายอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักไว้ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยครับอืม
แต่มันก็นานแล้วนะ
อะไรนะนานแล้วจะจะหกห้าหกเดือนแล้วมั้งครับใช่ที่คุยคุยกับเขาว่าน่าจะคุยตอนนั้นน่าจะเดือนสามเดือนสี่ครับผมอืม
มันก็นานนานมาก แล้วพี่นิวจะแบบ จะมีโอกาสที่จะแบบกลับมาทำมีไฟมาทำ
เราแน่นอนอยู่แล้วคืออยากทำเนี่ยของออฟจะเสร็จแล้วครับ
เออใช่เพื่อนเพื่อนแบบ
ใช่ ออฟขึ้นไวมากใช่
ทั้งซื้อใหม่ทั้งสร้างใหม่กันจนเสร็จหมดแล้ว
ใช่จะเสร็จแล้วก็ถึงผมว่ามันก็ถึงช่วงอายุหนึ่งอะครับที่แบบพอเราแบบเอ่อมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วก็อยากจะแบบเขาเรียกว่ามีมีมีที่อยู่อาศัยที่แบบในฝันของเราอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็จริงๆใจคือแบบอยากจะทำให้แบบให้พ่อแม่ไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆนิวมีคุยกับเพื่อนบ้างไหมเพราะว่าเพื่อนมันก็ซื้อใหม่กันอะไรกัน
โอ้ยคุยตลอดครับผมอืมคุยตลอดครับเพราะเพราะก็แต่ละคนก็เนี่ยแหละที่อย่างที่บอกคือแบบขยับขยายโยกย้ายกันหมดแล้วอืม
แล้วเขาให้คำแนะนำเรายังไงบ้าง
เขาบอกรีบๆทำเหอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนที่จะแบบจะหมดไฟอะไรครับอืม
ตอนนี้ก็หมดไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วจริงๆก็เดี๋ยวเนี่ยแต่ยังอยากทำอยู่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวหาหาจังหวะดีๆแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่
ใช่ ขอบคุณครับ เพลินเหรอ